สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาแกงเทโพนะคะ พอดีในตู้ซื้อลูกชิ้นปลามาไว้หลายวันแล้ว เอ๊ะ จะทำอะไรกินนะ ก็เลยแบบ นึกอยากกินผัก ไม่ค่อยชอบกินเนื้อกินอะไรนะคะ ชอบกินผักก็เลย เออ ถ้างั้นเราซื้อผักบุ้งมาแกงเทโพดีกว่า ก็เลยให้แม่ซื้อผักบุ้งมาให้ที่ตลาดนะคะ ผักบุ้งก็ยอดงามงาม ยอดสวยมาก แกงเทโพใส่ลูกชิ้นปลานะคะ ก่อนอื่นเราก็ตั้งกะทินะคะ ให้แตกมันแล้วเราก็เอาพริกแกงมาลงนะคะ คั่วพริกแกง ให้ละลาย ให้แบบ ให้มันมันแตกอะค่ะ มันจะได้หอมนะคะ คั่วพริกแกงให้หอมเข้ากับกะทิ พอได้ที่แล้วเราก็เอาลูกชิ้นปลานะคะมาลง คือบอกเลยว่าแบบหอมมาก เฮ้ย นี่แกงเทโพหรือว่าน้ำยากะทิวะเนี่ย คือมันได้มากอะ ได้ทั้งสองเลย เอาง่ายๆนะคะ แกงเทโพถ้าเราไม่ใส่มะขามเนี่ยนะ จะเป็นน้ำยากะทิเลย นะคะ คือหอม หอมมาก พอได้ที่แล้วเราก็เตรียมนะคะ เตรียมผักเตรียมอะไรมาลง ผักเราว่าเยอะแล้วนะคะ กะละมังหนึ่งใส่นี่คือล้นหม้อเลย คือเยอะมาก คนไม่ได้ เยอะจริงๆ แกงเทโพของแพรวานะคะ จะใช้มะกรูดสดนะคะ หั่นมะกรูดสดเป็นแว่นนะคะ ใส่ลงไป รสชาติของเทโพจะออกเปรี้ยวหวานนะคะ แตกต่างจากน้ำยากะทิ คือน้ำยากะทิจะไม่ติดเปรี้ยว แต่แกงเทโพจะติดเปรี้ยวนะคะ ทำเหมือนกันเลย การทำเหมือนกันเลย ทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ถ้าใครทำน้ำยากะทิเป็น แกงเทโพไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะเอาอะไรใส่นะคะ จะใส่ผักบุ้งหรือใส่อะไรก็ได้ แต่ส่วนมากเขาจะใช้ผักบุ้งนะคะ แกงเทโพ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเป็นผักบุ้ง เป็นผักอื่นจะอร่อยไหม แล้วผักบุ้งก็ต้องเป็นผักบุ้งอันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ผักคือเยอะมาก แต่พอมันยุบแล้วเหลือนิดเดียว หาผักไม่เจอ เป็นไงคะ หอมไหมคะ แต่ทางนี้หอมมาก หาข้าวก่อนนะคะ ทางนี้ไปหาข้าวก่อน